เชื่อว่าทุกคนเคยเจอปัญหาโลกแตกอันนี้ก็คือว่าความสาระจุดๆของคนข้างบ้านหรือเพื่อนสนิทที่ชอบถามว่า
อ้วนขึ้นนะเนี่ยแต่งงานหรือยัง
ที่จริงเคยเจอไหมคะ
เจอบ่อย
เจออย่างเช่น
อย่างเช่นเมียไม่มาเหรอ
อ้าว
ก็กูเลิกกับเมียแล้วจะมาได้ไง
เอาแฟนมาด้วยไหมแฟนทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่เหรอ
เออ
มันจะรู้ไปเพื่อ
แล้วพี่บุ๋มตอบเข้าไปว่าอะไรคะ
ก็ยิ้ม
บางทีบางบางคำถามดีเขาไม่ตั้งใจแต่มัน แต่มันเป็นกลายเป็นลูกศรที่ทิ่มเราไง
อืม
โดยที่แบบเขาไม่เขาก็ไม่ได้เจตนาจะทิ่มเราหรอก
อืม
แต่บางทีเราเสือกดันมีปมตรงนั้นเลยมีแผลตรงนั้นแล้วมันก็จิ้มเราไง
อืม
เราก็รู้สึกให้มิตรภาพของการเป็นข้างบ้าน การเป็นญาติเนี่ยมันก็ทำให้มันแย่ลง
แต่ในใจคิดว่า
เสือก
แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนเขาทำตัวไม่ถูก
อ่าถ้าเกิดมามองในเจตนาที่เขาถาม
ใช่จริงๆเขาอยากจะคุยกับเราเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้กลับบ้านนานแล้วหลายปีแล้ว
อืม
มันไม่ควรจะถามมารยาทสักนิดนึง
ก็อยากจะชวนคุยอยากจะอัปเดตอะไรอย่างงี้ไง
อืม
มันต้องมารยาท
เราอย่าไปคิดว่าเขาอ่ะแล้วแน่แล้วแน่แล้วแน่
เกินไปอ่ะ
เขาก็ชีวิตเขาจะมีอะไรพี่
อ้วนขึ้นนะเนี่ย
แล้ววิธีการแนะนำถ้าเกิดว่าเขาจะทักคนให้ถูก
เขาต้องบอกเขาตรงๆว่าลุงลุง อย่าทักแบบนี้นะมันไม่ดีหาอย่างอื่นดีกว่าถามเรื่องอื่นดีกว่า
อืม
เช่นสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นู่นเป็นยังไงเหนื่อยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เป็นการเป็นห่วงจะดูดีขึ้นมาทันทีเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเขาหลุดหลุดไปแล้วนิดนึงแล้วเขาคิดได้
ก็ต้องให้อภัยเขาเพราะว่าเจตนาเขาดีเขาไม่ตั้งใจบูลลี่เราแต่เขาแค่แบบ
ก็ ก็ต้องให้อภัย อืม
ไม่รู้จะทำไงอะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่แม่งตั้งใจ
ก็ต้องกระซิบบอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับคนอื่นมันจะทำให้
พวกที่ตั้งใจมันต้องกระซิบเหรอพี่
กระซิบก็ดีนะ
เหรอ
เดี๋ยวเราเขาเขาเขาอยู่ข้างบ้านเราไง
ด่าเลยได้ไหม เอาเหรอ
เออต้องพึ่งพากัน
อ๋อ
จริงๆมันไม่ควรต้องรู้
ไม่ควรจะทำใช่ไม่ควรนี่คือความเป็นห่วงเป็นใยผมว่ามันน่าจะ ดีกว่านะดีกว่ามาบูลลี่แบบนี้แม่งหน้าดำไปนะเราอ่ะดำเหี้ยอะไร
ต่อไปไม่ควรจะถามอะค่ะถ้าไม่ถ้าไม่ทักก็จะขอบคุณมากแล้วมีคนเสริมอีก เขามั่นใจไงเขามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้มันอ้วน
สนิทมากเลยว่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ทักกันไม่เสียหายหรอกเราก็ไม่ได้เสียมารยาท
เอางั้นเลยอะ
ตอนแรกกูก็นับญาตินะแต่
เราก็นั่งยิ้ม เราเข้าห้องน้ำเราก็ส่องกระจก อ้วนผิดด้วยเหรอวะ
หรือถ้าเกิดใครเคยเจอคำถามแบบนี้มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ว่าคำถามที่โหดที่สุดที่คุณเคยเจอเนี่ยทำร้ายความรู้สึกคุณขนาดไหนหรือคำถามที่แบบโอ้โหมึงคิดมาได้ยังไงวะเนี่ยเออ
อีอัพนะเขาไม่ได้มีเจตนานะเขาไม่มีเจตนา อย่าไปมองเขาไม่ดี
อันเนี้ยก็เป็นเพจป้าข้างบ้าน บุคคลที่เคยเจอเหตุการณ์แบบจริงๆจังๆที่ขนาดว่ากลับบ้านต่างจังหวัดแล้วป้าข้างบ้านอ่ะตั้งใจเดินมาสอดส่องอยากเห็นหน้าแฟนซึ่งร้อยวันพันปีอีป้าคนเนี้ยมันไม่เคยที่จะมาวอลแวร์แถวบ้านเลยเว้ยแต่ว่าเพื่อนเราเจ้าของเพจป้าข้างบ้านอันเนี้ยเขาไปเจอคำถามแล้วก็พฤติกรรมที่มันโคตรจะแย่ถ้าใครที่ชอบถามเพื่อนหรือว่าญาติแบบนี้เนี่ยนะก็เข้าไปที่เพจป้าข้างบ้านแล้วไปอ่านขั้นตอนของการแก่ไปเป็นป้าข้างบ้านที่ดีซะนะ